ไม่สบายครับ เป็นอะไรพี่เดี๋ยวผมพาไป โรงพยาบาลรามคำแหงไหมพี่
ไม่ต้องไม่ต้องไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอทหาร
เอ้าเมื่อกี้ยังไม่สบายอยู่เลยพี่
หายแล้ว
หายแล้วเหรอ
เออทหารโทรมาแล้วกูหายแล้ว
เอาคิดว่าแม่โทรมาเมื่อกี้
ก็ตอนแรกบอกออกไม่เป็นไงนี่ออกเป็นเลยอะ
อ๋อใช่ตอนแรกบอกว่า กดยังไง แล้วพี่รู้เปล่าว่ามีคนแอบมองพี่อยู่สามจอเมื่อกี้
ใคร
มีพี่ตั้มมีพี่ไอซ์มีผมอะ
เอาแล้วมองกูได้ไงก็มึงเปิด
แล้วนะ
TikTok ไม่เหรอ
ก็ดูไลฟ์ซ้อนไลฟ์เลยพี่นั่งดูกับพี่ FC อะ
อ๋อเหรอชวนเข้า ไปดิ
เนี่ยเดี๋ยว
ชวนไอ้กับตั้มเข้ามาเลย
ได้ครับ นี่ไงพี่ตั้มมาเร็ว
คุณตั้มสวัสดีจ้าไอ้สวัสดีจ้า
นิกกี้สวัสดี
โอ้โห ก็ถ้าเกิดกูเป็นอะไรไปก็ให้รู้ไว้ว่าพลอยเล่นกูแล้ว
ป่วยเหรอ
หายแล้วสิ ตอนแรกป่วยตอนนี้หายแล้ว
จะไปแต่ละยาเหรอ
ไปทำเหี้ยอะไรล่ะ ตกใจเลยกู
เมื่อกี้นั่งทำ react พี่นิกกี้อยู่ไง
นั่งทำ react กันอยู่สี่คนสามคน
แกล้งหยอก
เมื่อกี้
หยอกน้องพลอยหยอกนะถ้าดูอยู่พี่แกล้งนะพี่เล่นมุกกันนะน้อง
เปิดจอทำ react นิกกี้ไง
พี่หยอกนะน้อง น่ารักมากน้องเขาเป็นนางพยาบาลเนี่ย
อืม
อืม
มีแฝดด้วยใช่ไหม
มีแฝดด้วยคุณไอซ์ครับถ้าเกิดวันหลังคุณติดต่อผู้หญิงอะไรมาออกเนี่ยอย่างแรกเลยคุณต้อง research ข้อมูลก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ว่าแบบโอเคแล้วคำเตือนรายการนี้ได้สอบถามแขกรับเชิญแล้วผู้หญิงบอกว่าไม่มีแฟนถ้าเกิดชีวิตจริงมีแฟนให้ไปเคลียร์กันเองย้ำว่าให้ไปเคลียร์กันเองไม่ได้เกี่ยวกับทีมงาน
อ่า อ่า ต้องมีหมายเหตุใช่ไหม
แต่ปกติถามหมดเลยนะคะพี่นิกกี้
ได้แต่ว่าแบบว่าขึ้นคำเตือนหน่อยคำเตือนรายการนี้
เดี๋ยวทำเป็นคำเตือนหน่อยน่ารัก
รายการนี้ได้สอบถามแขกรับเชิญแล้วว่ามีแฟนไหมทุกคนที่มาออกบอกว่าไม่มีแฟนแต่ว่าถ้าเกิดหากมีแฟนหรือมีผัวแล้วให้ไปเคลียร์กันเองนะจ๊ะ
โอ้ยโอเคอันนี้ดีอันนี้ดี
เออ ก่อนเข้าคลิปหน้าทำอ่ะใช่
เออ ทำหนังสือให้เป็นด้วย
มาได้เดี๋ยวตัวโอเค
แพรพลอยวันนี้คอมเมนต์ไม่อยู่นะแพรพลอยนะยังไงแพรพลอย ยังไงดีคอมเมนต์ดู
<laughs> จริง
เอาละ
ไลฟ์ไม่นานแล้วเนี่ยเอาไงพูดมาเลยเอาไง
จริง
เอาละเอาละ
แพรพลอยเอาไงดี
เออ
จะเอาไง
เอาละ
พูดมาจะเอาไงแพรพลอยพูดมา
แพ้แพ้พลอยส่งดอกกุหลาบไม่หยุดเลย
อยากได้เสื้อค่ะ จะเอาคอไหนอะกูมีทุกคอมาสิมา
<laughs>
มาสิมาสิเอาจะเอาคอไหนมา
เอาข้อไหน เออ
โอ้ยคุณแพ้ไม่ได้พิมพ์ห้องไอซ์พี่พิมพ์ห้องพี่นิกกี้
เออไปพิมพ์ห้องนิกกี้ดิ
มาแพรพลอยมา จะเอาคอไหนมา
เออพี่น้องพี่เลย
กูให้ยันหมวกอะมาที่หมวกยังไม่ขายอะกูมีแล้วมากูให้ด้วยมา
เออ limited ด้วย
มาดิ
เออ
เอายังอ่ะแพรพลอย
แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตคุณแพรบอกว่าแจ็คเก็ต
เอาแจ็คเก็ตกูให้เบอร์69กูไปเลย
โอ้โห
มีตัวเดียวด้วยเออ
เอาไง แต่ย้ำว่าอย่าถ่ายลง story นะ อย่าถ่ายลง story ใส่เงียบๆใส่เงียบๆเดี๋ยว FC รู้
อ๋อ ว่าเบอร์69
แล้วต้องไปเอาที่ไหน
เขารู้นะตั้มเขารู้ มีคนมาถามว่าพี่เจ้าชู้จริงไหมมึงดูขนาดนี้มึงก็ต้องคิดเองแล้วล่ะ มึงต้องถามกูอีกว่ากูเจ้าชู้ไหม
ไม่เลย
ไปเจ้าชู้เลย
ไม่เลย
เอาอะไรมาเจ้าชู้อ่ะ
เรียบร้อยมากค่ะ
เรียบร้อยมาก
เรียบร้อย เนี่ยการแสดงอยู่เนี่ย
เรียบร้อยมากครับตัวจริงเรียบร้อยมากครับ
ใช่
ได้
เอออันนี้การแสดง
กำลัง entertain อยู่
ใช่
ไม่เลย
อันนี้ฝืนตัวเองครับพี่
โอ้โห
พยายามทำให้พี่ FC มีความสุขครับ แต่ในใจก็คือแบบโอ้ย
อืม
อืม
ทำไมมันต้องมาเล่นแบบนี้วะเนี่ยอายุก็34แล้วเนาะ
กินเจ้าชู้สุดครับ
อืม
พี่เดียวสวัสดีครับพี่เดียวสวัสดีครับครับใช่ครับ
ใช่ บริจ้าบริจ้ามา
ทำเพื่อ FC ครับเพราะ FC เป็นผู้ชายครับพี่
อ๋อใช่
อืม
เพราะว่า
FC เป็นผู้ชายครับ ผมทำเพื่อพี่ๆครับให้พี่ๆเขาได้ดูอะไรกันครับแล้วก็ผมก็ยอมพี่ไม่เป็นไรหรอกผมยอมโดนสื่อด่า
จริงอยู่โดยของ อ่า
ผมยอมโดนไอ้แฟนน้องก็เข้าใจผิดอะว่าทะลึ่งตึงตัง
อ่า
โดนสื่อด่าว่าเจ้าชู้ไม่เป็นไรครับขอให้พี่ๆมีรอยยิ้มพอ อะไรก็ตามที่เป็นคำด่ามาลงที่ผมครับ
น่าจะเล่นเกมอุ้ยพี่เดียวขอบคุณค่ะ
อ่า
มาลงที่ผมครับมาด่าผมครับมาครับ
ทำเพื่อ FC ตลอดเออ
ไม่เป็นไรครับทำเพื่อ FC ครับ
เยี่ยม โชว์ปีศาจกลับมาแล้ว
ไม่มีต้องปีศาจอะไรกูไม่ใช่มึงเลยหินหินกูขอเคลียร์มึงหน่อยดิมึงลงอะไรวะ
อ่ะ
แป๊บนึงไอ้กูขอไอ้นี่กูขอเคลียร์จริงๆเลย มึงทำอะไรอะ
ไม่ทำอะไรครับพี่
ไอ้ตอน มึงถ่ายคลิปมึงแป๊บนึงกูอยากรู้ความรู้สึกมึงอะมึงคิดอะไรวะตอนนั้นอะ
จุ๊บแก้มเหรอ
อยากเป็นพระเอกกันดาราหรือไง
ให้จุ๊บแก้มปะ
หรือไงหรือกูเป็นแบบ Fifty Shades of Grey หรือไงกูเป็น Mister Gay หรือยังไงกูแบบกูเซ็กซี่มากหรือไงอะคุยหน่อยอะ
ไม่มีอะไรเลยพี่
อยากรู้เปล่าบอกหน่อยสิ
ไม่ไม่มีเลยครับ
แล้วมึงอะไรที่มึง
น่ารักดี
โดนบันดาลใจให้มึงแบบ อันนั้นไม่ว่านะ อันนั้นไม่ว่านะถ้าถ่ายดูเก็บไปดูเองอะกูไม่ว่านะ แต่มึงลงทำไม ต้องการโชว์ FC ว่าเป็นไง
เออนี่ไม่เกิดว่า
เห็นกูหน้าชมพูอย่างนี้แต่เป็นไงชีวิตกู เห็นกูทาหน้าเป็นไง FC ให้มันรู้ซะบ้างหรือไง เคลียร์หน่อยเอาเคลียร์หน่อยแป๊บนึงอันนี้อยากเคลียร์กับมึงจริงนะเนี่ย
ครับ
คืออะไรครับ
ตอบครับ
ไม่มีอะไรเลยครับก็น่ารักดีครับพี่
โชว์ป่ะโชว์ป่ะเอาโชว์ป่ะโชว์ป่ะ
ไม่โชว์ครับพี่
อยากโชว์ FC ป่ะว่าแบบเป็นไงกูโดนไอ้นิกกี้ด่า
ไม่อยากโชว์ครับพี่
กูโดนไอ้นิกกี้ด่าไอ้นิกกี้แกล้งแต่เป็นไงชีวิตจริงกูพอตัวนะหรือไง
ไม่ครับพี่
แทนกูเน็ตไอดอลนะแล้วกูแบบโอ้โห
ตอบกันมากเลยพี่
หรือไงครับ
อย่ายอมดิอย่าแพ้ดิ
ไม่ครับไม่ครับพี่
เออฮิตเอาหน่อย
ไม่เอาอย่าแพ้อย่าออมสู้หน่อยเอาเร็ว
ยอมไม่ก่อนดีกว่าพี่เถียงไม่ขึ้นวันนี้
ไม่เอาแล้วนะหินบัลลังก์ไม่ลงแล้วนะ
ได้ครับพี่ แล้ว
เออ
ได้ครับพี่ แล้ววันนี้พี่นิกกี้มาเป็น FC ห้องผมไหมครับ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ไม่มีอะไรครับ
คืออะไรครับเนี่ยนี่คืออะไรครับเนี่ย
ไม่มีอะไรครับพี่
ใช่ FC บอกจะขิง
แต่คิง
FC จะโชว์คนไงจะโชว์ให้ FC แบบจะให้ FC แบบไปพูดกันอะโอ้โห ดูสิชีวิตจริงหินแม่งแบบ
ไม่มีคนดูอะไรของผมเลยพี่
โอ้โหสุดยอด
โอ้โห
คนไม่มีคนดู
เลยอะ
story ผมเลย
มีแล้ว FC บอกแล้วบอกว่าชินทำอะไรคนโกรธมาก
โหหนักมาก FC ไปดูดิหนักแบบ ผมแบบเกือบ unfollow มันอะเพราะว่าไอคนที่ผม follow ไม่มีใครลงอย่างนี้เลยอะ หนักมาก
มีคน
เอา กินอยากจะบอกเลยพี่นิกกี้ไม่ใช่เหรอ
ครับ ไม่มี
มีอะไรจะบอกพี่นิกกี้ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ที่คุยกันน่ะ
พี่ตั้ม ไม่มีพี่ตั้ม
บอกว่าเขาชอบแซวหินแล้วเดี๋ยวหินบอกว่าหินจะบอกอะไรกับนิก
คุยอะไร
เพิ่งเห็นเหรอ
กี้หน่อย
ไม่เมื่อกี้นั่งดูกัน3คนก็เห็นพี่นิกกี้ยิ้มแย้มแจ่มใสดี
แต่ตอนแรกกูก็ยิ้มไงเพราะกูไม่รู้ว่ามีเบอร์โทรเข้าไง
อ๋อ
กูก็ยิ้มไงกูนึกว่าอำไง
พอมี แล้วพอมีเบอร์โทรเข้าเป็นไงพี่
กูจะดุ้งเหรอ
ใช่เห็นเขาแซวทั้งวันละโอ้ย
จะดุ้งจีเลยเหรอ
จะดุ้งจ้ะ
เพิ่งจะบอกนี่
โอ้ยสวัสดีครับ ไอ้หินอย่างเงียบดิเอาแบบเมื่อกี้ดิ
นะ เอาเลยพี่ตั้มเอาเลย
เอาแบบที่เราเตรียมไว้ดิ
เราสู้ไม่ได้หรอก 3,000 กว่าคนกับ100 กว่านิดๆอ่ะพี่สู้ไม่ได้หรอก
ไม่ใช่ร้อยนิดๆไอ้หินตอนแรกมึงอะ17คนด้วย
ว่าพี่คนดู 4,000 อ่ะ
17 คนด้วยน้องไอซ์แล้วก็เมื่อวานโชว์ไปโชว์แบบคนอื่น
เท่าไหร่
ใช่ใช่ไอเห็นอยู่ค่ะพี่นิกกี้
ว่าคนดูพันกว่าโชว์ขิงแบบ แล้วเป็นพิธีกรถามแทนกูหมด
เมื่อวานพี่นิกกี้ดูอยู่ด้วยครับ
ถามแทนกูหมดถามกะให้คนตัดคลิปเลยอะ
โอ้โห
เมื่อวานพี่
แล้ว
ดังอ่ะกะ
นิกกี้
คิดถึง
ดังอ่ะ
เร็วนี่คิดถึง FC ไหม
ดูอยู่ด้วยครับเมื่อวาน
คิดถึง FC ไหม
แล้ว FC คิดถึงไหมึ
แล้วนี่คิดถ งกันหรือเปล่า
โอ้ FC เก็บทุกรายละเอียดเลยนะครับ
หน้าจอมือถือกูเกือบแตกอ่ะเพราะกูจะถีบหน้ามึงอ่ะเมื่อวานอ่ะ
<laughs>
ทำไมไอ้คิดไปทำอะไรมา
โอ้โหคุณตั้มหนัก
FC
เหรอไอ้คิดทำอะไรมา
หนักจริงพี่ตั้ม
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ ผมก็ตกใจอยู่เพราะว่า FC พิมพ์มาอย่างนั้นเนี่ยผมว่าฮะ
วันที่มีเรื่องอ่ะไอ้ทุกคนนะเขาน่ารักมากเขาไม่ไลค์กันเลยนะเขาอยู่กับผมนะ ทุกคนมานั่งกับผมนะมานั่งเป็นเพื่อนผมนะไอ้หิน
ครับพี่
แดกข้าวกับซาฟ้าโอ้โหคนดูเยอะมากเลยวันนี้500กว่าแล้วคนดูเยอะมากเลยมาจากไหนกันเนี่ยโอ้โหดูคนดูเยอะมากคนดูเยอะมาก
มันต้องให้ทันกระแสไงพี่แบบ เดี๋ยวผมรับไปเองพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรับไปเอง
โอ้
เดี๋ยวผมรับไปเองพี่
อ๋อ แล้วไม่มีใครไลฟ์เลยนะ3-4 วันอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเพราะไอ้มาอยู่กับผมไอ้กับวลิศเนี่ยมานั่งอยู่กับผมไอ้ไมเคิลเนี่ยมานั่งกินข้าวกับผมไอ้หินไม่เคยมา
โอ้หิน
ไอ้หินไม่เคยมาเลย FC ไอ้เนี่ยมานั่งกับผมถึง5 ทุ่มส่งผมนอนวลิศมานัดผมไปกินข้าวไอ้ไมเคิลก็อยู่ไอ้หินไม่เคยมา
ครับ
อุ้ยคนดู500กว่าแล้วโอ้มาจากไหนกันเนี่ยเยอะมากเลยเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วคนดูครับโอ้โห
เหลือ
จริงเหรอหิน
จริง
จริงครับพี่
มันเรื่องจริงเหรอ
ผมต้องซักผ้าไงพี่ก็เลยแบบไม่ได้เจอพี่นิกกี้
กินซักผ้าครับอ๋อ
ซักผ้าทั้งวัน
ผมต้องซักผ้าพี่
ถ้ายังไม่โกรธอะเห็นคลิปเมื่อวานเนี่ยโอ้โหหนักเลยอะ กูนอนไม่หลับเลยอะ
ก็ FC บอกว่าให้ผมไป PK หน่อยผมก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันพี่ไม่รู้จะพูดอะไรติดอ่างนิดนึง
เอ้ยดู
FC หมายถึงพี่ๆไงพี่ๆแบบให้ผมไปือะไรอย่างนี้
อ ม
อ๋อ
อืม
โอเค ไอ้นี่สมมติว่าถ้าเกิดแบบกูจัดแฟนมีตอะแล้วมึงไปนั่งเป็นสาวน้อยตกน้ำได้ไหมให้ FC ปาไปเรื่อยๆอะ
ได้พี่แต่ว่าค่าบัตรผมเอานะ
คือนั่งเป็นสาวน้อยตกน้ำอะมันไปนั่งอยู่อย่างนั้นแหละให้ FC แบบมันระบายอะ
ได้พี่
มาปาให้มึงตกน้ำไปเรื่อยๆได้ไหม
ได้ ให้มันจบที่ผมเองพี่ได้เลย เจ็บแต่จบ
คุณตั้มพรุ่งนี้ผมต้องถึงกี่โมงอะ
10:30
10:30เหรอ
พัทยา
แต่ว่าไม่มีเปียกใช่ป่ะ
ไม่เปียกแป๊บเดียว ไปเล่นอันนั้นแล้วก็นั่งเรือไปแป๊บเดียว
อยากไปกินต้มเลือดหมูก่อนตอนเช้าอะแวะไปกินก่อนได้ไหม
อืม
ได้คุณก็ถึงแบบไม่เกิน11อ่ะ10:30อ่ะ
โอ้แต่ไอ้ป๋องไม่เป็นไรไอ้ป๋องผมไปช้าได้เพราะว่าไอ้ป๋องมันไม่กล้ากับผมหรอก
ฮะ
พามึงด้วยไม่ได้ปาเป้า
ไอ้ป๋องก็ถ้าผมไม่ช้าไอ้ป๋องเปิดก่อนเลยเพราะไอ้ป๋องมันไม่กล้าถือกับผมหรอกต้องโทรมาหา
แล้วคุณจะไปกินต้นมะหมูที่ไหน
อยู่ตรงพัทยา
อ๋อ ได้ก็นัดกันขึ้นยางออกกี่โมงอ่ะพวกเนี้ย
แจ้งเดี๋ยวขึ้นมารับ8:30เดี๋ยวก็ออก8:30เลยเดี๋ยวไปกินต้มเลือดหมูก่อนแล้วเดี๋ยวไปหา
คุณแวะกินข้าวก่อนได้เลย
นะ
ได้
ได้ใจแล้วพรุ่งนี้คุณตั้มมาดูผมร้องเพลงไหม
ไปเดี๋ยวไปด้วย
โอเคได้
พรุ่งนี้อยู่ด้วยกันทั้งวันอะไรคุณแพรไม่นอนอีกแพรพลอยต้องการอะไร
พลอยหนักนะเดี๋ยวเจอกันใน DM เดี๋ยวก่อน เพราะว่าพิมพ์มาตั้งแต่กูเริ่มไลฟ์นะแพรพลอยเดี๋ยว
ตอบเขาด้วยนะ
แล้ววันนี้ไปถ่ายบริษัทฮาเหมือนมองกูแปลกๆด้วยเดี๋ยวก่อน
อุ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอ้ยเขามองยังไงเขามองไง
ปกติชวนคุยวันนี้เหมือนเขินๆน่ะมองแบบเงียบๆอ่ะ
อุ้ย
มีเขินด้วยเหรอ
มองแบบ
พลอยเขินอะไรวะ
มองไปแค่เนี้ย
จริงเหรอ
แค่เนี้ย
เฮ้ยพลอย
แพรพลอยเนี่ยเดี๋ยวเป็นเหยื่อคนแรกเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อย่าลง story นะ ว่าแล้วไม่มาหากูเลยไม่มาเลยพลอย
พี่นิกกี้ครับ ผมสารภาพก่อนเลยพรุ่งนี้ไม่ได้ไปดูพี่เล่นคอนเสิร์ตนะครับ
โอ้โห
พ่อกับแม่มาครับพี่พาพ่อกับแม่ไปกินข้าวครับ
น้องหินก็ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยสิครับ
พ่อผม60กว่าแล้วน่าจะเดินเข้าฝานไม่ไหวนะพี่
อะไรครับหิน ไม่เป็นไรน้องก็เวลาพี่เศร้าพี่อะไรน้องก็ไม่ต้องมาหาพี่หรอกน้องก็อยู่เฉพาะวันที่มีความสุขแล้วกัน
วันไหนพี่เศร้าเดี๋ยวผมไปถึงหน้าประตูวันแรกเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับวันที่เศร้าก็ให้ไอซ์พาไปกินข้าวให้ไมเคิลให้วลิศก็ได้ครับ แล้วก็น้องก็ค่อยอยู่เฉพาะวันที่พี่มีความสุขก็พอ
อุ้ย
นั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทิ้งพ่อไปดูพี่เลยครับ
ไม่เป็นไรครับอยู่กับคุณพ่อดีกว่า ไม่เป็นไรหินอยู่กับคุณพ่อแล้วก็พอคุณพ่อหลับก็ไปถ่าย story แล้วก็
ว่า รักช้าง
ดีกว่า
ทำไมถึงลงทำไมถึงกล้าลงอ่ะ
ไม่เป็นไร
พี่นิกกี้5 ทุ่มแล้วครับ
เอา
5 ทุ่มแล้วพี่
เอา เอา
เอา
ไล่พี่ลงอีกไล่พี่ลงอีกทั้งที่รู้ว่าพี่อยู่บ้านคนเดียว
อ๋อ
อยู่บ้านมืดๆไอ้เนี่ยเขาเป็นห่วงพี่มากไอ้เนี่ยเขามาดูที่บ้านพี่แล้วก็บอกพี่ว่าพี่นิกกี้หนูว่าบ้านพี่มืดไปนะ
ไม่เป็น
พี่อยู่แล้วพี่จะดูเศร้านะพี่ต้องมีอะไรสดใสหน่อยไหมแต่อีกคนนึงกลับไล่ออกจากไลฟ์
อ๋อ เอา
โอ้หิน
สิงโตสักตัวไหมพี่
ไม่ต้องครับไม่ต้องมาให้อะไรพี่ครับพี่ไม่ได้ต้องการอะไรเลยครับ
ไม่เหรอคะไปเจอกันเหรอ
ให้กันอีกแล้ว
พี่แค่ต้องการแบบน้องไอซ์อยู่ตั้มอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่เป็นไร ไม่โกรธครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันไหนที่พี่มีความสุขก็มาอยู่ด้วยกัน
นี่
ถามตรงๆ
แต่วันไหนที่พี่เศร้าไม่เป็นไรครับหินไป
พออะไรพี่แพ้ ครับพี่
ของหินเลย
ไม่น่ามาเลยพี่ไอ้
บอกแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
จำ
ไม่เป็นไรนะหินเราก็ต้องยอมรับความจริง
ไม่เป็นไรนะฮิน กล้าทำก็ต้องกล้ารับนะฮิน
อย่างน้อย ไม่อย่างน้อยผมเป็นส่วนหนึ่งในการแบบว่าเป็นช่องทางระบายอะไรอย่างงี้สักช่องหนึ่ง
ผมไม่เป็นไรครับน้องหินไม่ได้เป็นที่ระบายเลยไม่เป็นไรครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ต้องไปหาคนที่ไปจองโต๊ะแทน หนูแล้วครับเพราะหนูไม่ไปอีกแล้ว
หนูน่าจะไม่ค่อยสะดวกครับช่วงนี้เพราะว่า
โอ้ไม่สะดวกด้วยโอ้โห
AI แรง แต่หนูก็
อุ้ย
แอบไปได้อยู่
โอ้ย โอ้ยหินโอ้
ผมไป
ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
ไปไอ้ เดี๋ยวเราไปจองโต๊ะกันเนาะพรุ่งนี้เนาะ
ได้ได้พี่ตาพรุ่งนี้เราจะไปกันก่อน
ได้ขอบคุณน้องไอซ์มากนะที่มาแล้วก็พี่ตั้มขอบคุณนะครับที่ไปพัทยาด้วยกันแล้วก็มาขอบคุณนะครับ
ไม่
เจอกันตรงนี้พี่นิกกี้
ได้น้องหินไม่เป็นไรนะครับขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณนะครับที่อยู่ด้วยกันเฉพาะวันที่มีความสุขนะครับ
หินยกมือไหว้สิยกมือไหว้ก่อน
ขอบคุณไหว้สิขอบคุณเขาเออ
เอ้า ยกมือไหว้อายุ34กับ23ไม่รับไหว้อีกแล้ว
โอ้ไม่เมื่อกี้อ่านคอมเมนต์ไม่เห็น
โตเป็นหนุ่มโตเป็นหนุ่มแล้วโตเป็นหนุ่มติด
นายเป็นหนุ่ม
เดี๋ยวนี้มึงติดเท่ขึ้นด้วยนะอิน
นี่23นี่เหรอ
ฮะ
เดี๋ยวนี้มึงทำเท่ขึ้นด้วยนะทำแอคขึ้นนั้นอยู่เนี้ย ทำเท่แบบโตเป็นหนุ่มแบบโอ้โหแบบแม่งมาบ้านผม
ไม่
FC แม่งดึงมาเลยอะดึงเล่นมือถือแบบ อย่างนี้เลยอะ
ไม่ดึงครับ
ทำอะไร
อุ้ยนกหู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 ปิดเพลง
คุณทำเอิด
ทำอะไรครับ
ลองชวนไปรับปริญญาผมก็โดนด่าพี่ตอนนี้
อืม
ใช่โอ้โห FC ด่าเต็มเลยไปทางหล่อไปทางหล่อโอ้โห ไปทางหล่อแล้ว
เห็น
แบนหินครับแบนหิน
ติดอะไร
โอ้โห
unfollow unfollow เลิกเปย์ เลิกเปย์ครับเลิกให้
ไม่มีเลยพี่ มีแต่ฮ่า
เลิกให้ครับเลิกให้ครับเลิกให้เงินพวกเราเลิกให้เงินกันนะครับเลิกเปย์กันนะครับ ไม่เอาแล้วนะครับเด็กคนนี้นะครับอกตัญญูนะครับอกตัญญูนะครับ unfollow หินนะครับ unfollow หินนะครับบล็อกนะครับบล็อกนะครับ
บล็อก
บล็อกนะครับ unfollow กันนะครับทุกคนรวมงาน unfollow เอ้ยพี่ไม่ได้พูดนะพี่อ่านคอมเมนต์
มีคนคอมเมนต์
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรพี่อย่าผมไหว้ขอร้องขอโทษแทนน้องครับ ขอโทษครับ
พี่นิก
อย่า unfollow หินครับถ้า unfollow หิน
กี้ไปงานรับปริญญา
unfollow ผมดีกว่าครับเพราะผมอยากให้น้องผมมีความสุขครับพี่
โอ้คุณแม่ขอบคุณค่ะ
พี่นิกกี้ไปงานรับปริญญาผมไหมครับผมอยากแอคเพื่อนครับ
อย่านะครับ
โอ้โห
ถ้าเป็นน้องบอกอะพี่ไปให้อยู่แล้ว จริงๆต่อให้พี่เศร้าพี่ก็ไปให้ถ้าน้องบอกอะ
ผมแบบแค่อยากแอคเพื่อนเฉยๆแบบโอ๊ยพี่นิกกี้มาแล้ว
ได้
เพื่อน
ถ้าน้องบอกอะน้องบอกวันไอเลยพี่ไปให้อยู่แล้วน้องไม่เป็นไรหรอกกับน้องอะพี่รักเสมอต่อให้น้องมีแฟนน้องโตเป็นหนุ่มไปทางเป็นพระเอกจันดาราโชว์หอมโชว์อะไรเงี้ยไม่เป็นไรเพราะว่าน้องยังเด็ก
อืม
อ๋อใช่ครับน้องอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
ไม่ใช่ครับน้อง
เขาเรียกว่าข้างรักข้างรัก
เหอะหมอยครับน้องครับ น้องเหอะหมอยครับ
โอ้
จันนะ ขอรถเหว
พี่อนุขอบคุณค่ะ
ฟังไอซ์เราไปให้พี่อยู่กับพี่นิกกี้สองคนดีกว่า
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมก็ไปดีกว่าครับให้หินเขาไลฟ์ดีกว่าครับ
โอ้ยยิน
เราก็น่าจะไปเหมือนกันครับ
ไม่เป็นไรครับหินเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำแล้วก็พี่ไปอ่านสคริปต์ก่อนเพราะว่าทำรายการกับพี่ตั้ม พี่ไปอ่านสคริปต์
อืม
อ๋อโอ้โห
ทบทวนสคริปต์ก่อนว่าพรุ่งนี้ต้องสัมภาษณ์พ่อป๋องสัมภาษณ์ยังไงมั่งอะไรเงี้ย
โอ้โห
อืม
แล้วก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่ก็ทำงานหาเงินไปแล้วก็เอาเวลาไปงานรับปริญญาน้องครับ
อ๋อ ครับโอ้
เอาสิตอบพี่นิกกี้สิ
ครับพี่โอพี่อ่านบทเรื่อง
เอาครับพี่โอครับพี่โออีก
ฮะ
กูพูดขนาดนี้ครับพี่โอ
ตอบพี่นิกกี้ก่อน
ครับพี่
กูพูดขนาดนี้มึงครับพี่โอ
ตอนนี้คอมเมนต์สองจอผมอ่านคอมเมนต์ไหนไม่ทันแล้วครับพี่
กูพูดขนาดนี้มึงครับพี่โอ
ครับพี่ครับพี่นิกกี้
โอ้โหครับพี่โอ
ครับพี่นิกกี้
ไม่ได้แล้วพี่น้อย
ตาย
ใครคือพี่โอเนี่ย
ตายตายอย่างนี้ตายเลยกูไปดีกว่า
โอ้ยไม่ไหวแล้วหิน
ครับ
ไป FC ทุกคนครับผมไม่ไหวแล้วครับเพราะว่า
ครับพี่โอ
ผมรู้สึกว่าผมต้องไปอาบน้ำนะครับเพราะว่าหัวผมมันเต้นตึ๊บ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 เหมือนอยากกระทืบหน้าใครทุกคนครับตอนนี้แป๊บ
โอ้ขอบคุณพี่กายสวัสดีค่ะ
ได้
พี่นิกไปพัทยาปะล่ะพรุ่งนี้
น้องตั้มเจอกันนะไอ้เจอกันแล้วก็น้องพี่
ได้ครับ
ได้
โอเจอกันนะครับน้องชายพี่โอ
พี่โอสวัสดีครับ
น้องชายพี่โอเจอกันนะครับ
พี่โอสวัสดีครับ
พี่นิกกี้สวัสดีค่ะ
เอาพี่นิกกี้สวัสดีครับ
พี่นิกกี้เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่นิกกี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นิกกี้สวัสดีครับ
FC ดีครับ